สวัสดีครับ ขับไปคุยไปนะครับ วันนี้ ขอนำเสนอเรื่องราวแบ่งปันนะครับ ประสบการณ์เรื่องขับรถยังไงนะครับ ไม่ให้เกิดอุบัติเหตุนะครับ ถือว่าเป็นการเล่าสู่กันฟังนะครับ อย่าถือว่าเป็นการสอนสั่งเลยดีกว่านะครับ เรื่องการขับรถอย่างไรไม่ให้เกิดอุบัติเหตุเนี่ย ผมขอ แนะนำอย่างนี้นะครับ ก็คือต้อง ต้องขับแบบระมัดระวังหลาย ๆ อย่างนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยนะครับ อุบัติเหตุไม่เกิดมาอยู่ประมาณสัก สามสิบ ปีเห็นจะได้นะครับ ยี่สิบแปด ปี ยี่สิบแปด ปี เกิดครั้งล่าสุดอุบัติเหตุนี่ก็คืออยู่ประมาณช่วงอายุ ยี่สิบ กว่าๆนะพออายุเยอะขึ้นเยอะขึ้นมุมอุบัติเหตุมันก็มีมากขึ้นมากขึ้นนะครับ ประกอบกับเราอยากไม่อยากให้รถชนนะฮะ ส่วนใหญ่ที่ผมใช้นะครับก็คือขับรถเนี่ยเดี๋ยวนี้หนึ่งระวังการขับไปจี้ท้ายคันข้างหน้าไปชนรถคันข้างหน้าเนี่ยยังไงเราต้องระวังอยู่แล้วนะครับ ส่วนตัวผมต้องการป้องกันระวังการชนท้ายด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้คือการป้องกันระวังชนท้ายคือ เราต้องเหล่ดูกระจกตลอดเวลาว่ารถคันที่ขับตามท้ายมาเนี่ยนะครับ มีลักษณะขับจี้ท้ายเรามานะครับ จี้ท้ายขนาดไหนนะครับ ถ้าจี้ท้ายหนักๆแบบโอ้โหบึ้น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 เลย แล้วอยู่ในเมืองแล้วคุณหลีกเลี่ยงไม่ได้นะ สมมติคุณหลีกเลี่ยงไม่ได้ คุณก็ใช้วิธีการแตะเบรกเตือนนะครับ เวลาคุณเข้าไปคุณอย่าไปจี้คันข้างหน้าต่อนะ ถ้าคุณเข้าไปปุ๊บระยะเบรกของไอ้คันข้างท้ายที่มันจี้ท้ายเราเนี่ยมันจะไม่มี ท้ายสุดมันก็จะสอยตูดเรานะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามันจี้ท้ายมานะครับ เราก็แตะเบรก สมมุติว่าคุณจะติดไฟแดงข้างหน้า คุณอาจจะต้องแตะเบรกถึงสามครั้งนะครับ ครั้งที่หนึ่งเพื่อให้รู้ แล้วเรามีระยะด้วย เช่น ครั้งที่หนึ่งระยะประมาณสักสิบเมตร แตะอ่อนๆนะครับ หรือระยะที่หนึ่งถ้ามาเร็วมากๆก็ต้อง ระยะประมาณสักยี่สิบเมตรนะครับ ค่อยๆแตะ แตะครั้งที่หนึ่ง แตะครั้งที่สอง แตะครั้งที่สามนะครับ เข้าไฟแดง นะ บางทีอาจจะต้องมีแตะครั้งที่สี่ด้วย แล้วก็ต้องมีการเว้นระยะนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยนะครับ ถ้าเขาจี้ท้ายเรามาแล้วเราไปบ้าจี้ที่เราจะไปบี้คันข้างหน้าอีกนะครับ ระยะเบรกของเราจะไม่เหลือนะฮะ แล้วเวลาชน เราไปชนท้ายเขาเนี่ยนะครับ ยังไงเราก็ผิดนะครับ นะครับ เรายังไงเราก็ผิดและ เครื่องหน้ารถของเราเนี่ยบาดเจ็บหนักด้วย เพราะว่า รถยนต์ส่วนหน้าเนี่ยส่วนใหญ่เขาออกแบบมาให้อ่อนนุ่มนะครับ เวลาชนคนเนี่ยนะครับ คนรอดนะครับ ฝากระโปรงจะยุบตัวนะครับ หลายๆอย่างนะครับ จะ safety คนที่เราชน นะ ไม่แข็งมากไม่แข็งมากนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ชนท้ายเราเนี่ยนะครับเขาก็บาดเจ็บเยอะเหมือนกัน เนี่ยเห็นไหมครับผมก็ค่อยๆลูดเบรกนิดนึงนะครับลูดเบรกนิดนึงนะฮะค่อยๆแตะเบรกแล้วต้องมองด้วยอย่างอีซูคันสักครู่ตรงนู้นนะไฟไฟท้ายเขาเสียนะครับเป็นไปได้เรา เลี่ยงนะครับอย่าไปอยู่ใกล้เขานะครับเพราะไฟท้ายเขาน่าจะหลอดขาดแล้วเขาไม่รู้นะฮะแต่ดีมีไฟดวงที่สามขึ้นมา อย่างนี้ครับเวลาขับเข้ามาเราก็ต้องสังเกตเนี่ยรถจะเข้าเราก็ให้เขาเข้านะครับนะเขาจะเข้าเราก็ให้เขาเข้าบางครั้งจังหวะมันติดพันนะครับถ้าเขาเข้าเราก็ให้เข้านะครับแต่ถ้าบางจังหวะไม่ได้เราก็ ไม่ต้องให้เขาเข้านะแต่ก็ต้องดูด้วยไม่อันตรายนะครับถ้าบางคนเขาฮึดฮัดฮึดฮัดฮึดฮัดมาโทษทีแบบประเภทที่ว่าแบบแหมต้องบึ้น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 กูจะเสียบให้ได้ปล่อยมันไปพวกนั้นนะครับปล่อยมันไปนะครับถ้ามันไม่ได้เข้าแล้วเดี๋ยวนะครับมันจะมีปัญหานะครับ นะคือมีปัญหาว่าพ่อมันชื่ออะไรแม่มันชื่ออะไรประมาณนี้เราปล่อยพวกนี้มันเข้าเหอะอย่าอย่าไปเล่นนะครับอย่าไปเล่นเสียเวลานะครับเราเสียเวลามากกว่าอย่างเงี้ยรถทัวร์เขาเข้าเราก็ให้เขาเข้า นะขับก็คือใจเย็นลงนะครับคลิปนี้อาจจะฟังดูแล้วมันโอ้โหเฮ้ยคนแก่ขับรถหรือเปล่าวะแม่งไม่ใช่วัยรุ่นผมผ่านวัยรุ่นมาแล้ว นะครับแล้วรู้ว่ามันเสียเงินเสียทองยังไงนะครับรถซ่อมเวลามันเข้าศูนย์เข้าอู่ทีนึงเนี่ยนะครับ สามเดือนสี่เดือนรอคิวแล้วตอนนั้นนะครับน้ำตาแทบเล็ดเลยครับนั่งรถเมล์บ้างนะครับ นั่งรถมอไซค์บ้างยืมรถคนนี้ติดรถคนนั้นไปทำงานบ้างโอ้โหมันรู้สึกว่าเฮ้ยและก่อนหน้านั้นมันเป็นบทลงโทษแล้วไงมันเป็นบทลงโทษที่เราขับรถแล้วเราไปชนเขานะครับจนเรา รถเกิดอุบัติเหตุจนรถเราต้องมานั่งซ่อมนะครับตอนนั้นคงไม่ต้องมีใครโทษเรานะครับ เราโทษตัวเองได้เลยหัวเราะเยาะตัวเองได้เลยนะเพราะฉะนั้นแล้วก็อีกอันหนึ่งเวลาเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนองศานะครับสมมุติว่าผมกำลังจะเลี้ยวเนี่ยนะครับอ่าผมจะเลี้ยวเข้าเลนซ้ายเนี่ยนะครับผมก็ค่อยๆเลี้ยวเวลาเปิดไฟเลี้ยวก็เปิดนิดนึงเปิดไฟเลี้ยวอยู่แล้วนะครับแล้วค่อยๆเลี้ยวค่อยๆเลี้ยวดูกระจกซ้ายด้วยนะครับอ่าดูกระจกซ้ายด้วย ค่อยๆเลี้ยวทีละนิดทีละนิดมองกระจกให้ครอบคลุมบางครั้งคุณอาจจะต้องชะเง้อตัวโน้มมาทางพวงมาลัยนิดนึงเพื่อจะดูว่ามันมีนะครับรถยนต์จุดอับสายตาไหมนะครับเดี๋ยวนี้ รถยนต์รุ่นใหม่ๆมีมาให้แล้วนะครับจุดอับสายตาเตือนนะครับเตือนจุดอับสายตาว่ามีรถตามออยู่ด้านข้างที่อับสายตาเราอยู่นะครับก็เป็นจุดเตือนให้นะครับว่าเออมันมีเนาะส่วนใหญ่เวลาเปลี่ยนเลนเนี่ยมุมอุบัติเหตุครับ มุมนี้แหละบ่อยมากนะครับเวลาเปลี่ยนซ้ายเปลี่ยนขวาบางทีเห็นถนนโล่งๆอีกนะครับแล้วคุณเปลี่ยนองศารถยนต์ฉับพลันนะครับเช่นคุณเลี้ยวสี่สิบห้าองศาจากเลน ขวาสุดนะครับไปซ้ายสุดอย่างเงี้ยนะครับสี่สิบห้าองศากระจกมองข้างอาจจะมองไม่พ้น หรือเลนซ้ายสุดนะครับ แล้วไปขวาสุดนะเห็นถนนโล่งๆ ภาษา บ้านๆนะโบราณอาจจะบอกอาจจะมีผีบังตาอยู่ก็ได้นะผีบังตาคือเราอาจจะหลุดสายตาของเรานะฮะมนุษย์เรามันมีความล้าทางสายตาอะไรต่างๆนะครับมีอายุเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับโดยเฉพาะช่วงกลางคืนฟิล์มกรองแสงเนี่ยนะครับบางทีบางรุ่นบางยี่ห้อมันมืดนะครับข้างนอกมืดข้างในก็มองไปออกมืดอีกนะฮะพอมันมืดกับมืดเจอกันก็ สายตาเราก็อาจจะ ครอบคลุมไม่หมด เรื่องช้าเข้าไว้เนี่ยโอเคนะครับยังไงก็ปลอดภัยแต่บางแต่อย่าช้ามากนะครับช้ามากก็อาจจะเป็นภาระของบนท้องถนนได้นะก็ต้องเอาช้าพอประมาณยิ่งลงสะพานลงเนินอย่างเงี้ยนะครับคุณต้องเข้าใจว่าถ้าลงปุ๊บแล้วรถติดปั๊บถ้าคุณส่งมาเร็วขับมาเร็วนะครับคุณอาจจะไปเบรกนะครับคุณไม่ชนท้ายเขาหรอก แต่เขาแหละจะมาชนท้ายคุณนะครับเมื่อเขามาชนท้ายคุณนะครับงานเสียเวลาเกิดขึ้นทั้งคู่แล้ว นะฮะงาน ถ้าคุณป้องกันไม่อยากให้ใครมาชนท้ายคุณต้องป้องกันการไปจี้ท้ายคันข้างหน้าก่อนนะครับคุณไปจี้คันข้างหน้ามากเกินไประยะเบรกของคุณก็เหลือน้อยโอเคเบรกคุณดีเบรกคุณหนึบแล้วไอ้คันข้างหลังคุณน่ะนะครับคันข้างหลังคุณน่ะมันเบรกหนึบหรือเปล่าอย่างเงี้ยผมก็ค่อยๆเปลี่ยนองศาทีละนิดทีละนิดนะฮะมีมอไซค์ส่วนใหญ่คุณนึกเลยนะธรรมชาติด้านซ้ายมือจะมีมอเตอร์ไซค์อยู่นะครับจะมีมอเตอร์ไซค์อยู่ เวลาเลี้ยวเข้าปั๊มเหมือนกันนะครับคุณก็ต้องดูให้ดีบางคนนี่เลี้ยวเข้าปั๊มนี่เลี้ยวจากเลนกลางเลยนะเลี้ยวจากเลนนอกเลยปากประตูปั๊มเนี่ยปากทางปั๊มเนี่ยเขากว้างอยู่แล้วนะครับคุณเลี้ยวยังไงก็สบายคุณไม่ได้ขับรถใหญ่ๆสิบล้ออะไรต่างๆที่มาตีวงตั้งแต่เลนกลางบางคนมีนิสัย ตีวงนะครับตีวงเลี้ยวนะครับอย่างผมจะเลี้ยวเข้าปากทางข้างหน้าเนี่ยผมไม่ต้องไปตวัดขวาเลยบางคนเผื่อเผื่อวงขวาไว้แล้วจะเลี้ยวซ้ายอย่างเงี้ยนะครับเผื่อวงขวาไว้แล้วจะเลี้ยวซ้ายนะครับเพื่อจะเข้าปั๊มน้ำมันผมว่าไม่ต้องทำครับอย่างนั้นนะรถเราไม่ได้กว้างขนาดยาวขนาดนั้นแล้วปั๊มน้ำมันเนี่ยเขาปาดปากทางให้ถึงขั้นว่าโอ้โหกว้างมากนะกว้างมาก ยกตัวอย่างเนี่ยนะครับเนี่ยถ้าผมเลี้ยวเข้าไปเนี่ยนะผมไม่ต้องไปตีวงขวาแล้วเลี้ยวซ้ายเลยนะครับเขาเผื่อวงให้เราเรียบร้อยแล้ว นะ อ่ะอุปสรรคต่อมาอย่างเงี้ยเนี่ยมันหลีกเลี่ยงไม่ได้คือรถจอดข้างทางเราก็ค่อยๆนะครับ ค่อยๆที่จะ ตบไฟเลี้ยวขวา ค่อยๆ เบี่ยงองศามาแล้วก็ดูนะครับ ว่ามีรถหรือเปล่านะครับ ช้าเข้าไว้ส่วนใหญ่อุบัติเหตุจะไม่เกิดนะคนที่บน อาจจะคอมเมนต์ว่าบางคนอาจจะโอ้โหก็ช้าอย่างนี้ไงรถมาเลยติดทั่วบ้านทั่วเมือง มันก็แล้วแต่มุมมองปล่อยเข้าไปนะครับปล่อยเข้าไปผมเนี่ยนะครับจะช้าในจุดที่ควรจะช้าเร็วในจุดที่ควรจะเร็วนะครับในเมืองเนี่ยนะครับเราเราก็ควรที่จะเอาพอประมาณนะครับบางคนมันเร็วในเมืองนะครับคุณเคยเห็นไหมครับบึ้ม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 ปื๊ดปื๊ดปื๊ดในเมืองผมพูดตรงๆเลยพวกนี้ผมสาปส่งหมด เพราะว่าอะไรครับสนามแข่งมีไม่ไปนะครับถ้าเป็นเล่นนอกเมืองอ่ะเอาสักประมาณร้อยกิโลเนี่ยแข่งกันไหวไหมนะครับผมไม่ใช่ว่านั่นนะไม่ใช่ว่าแข่ขับรถแข่งขันนะแต่ถ้าเชียงใหม่กรุงเทพเนี่ย มาซัดกันสักห้าร้อยกิโลมาอย่างเงี้ยเอาเพราะอะไรผมก็ขับทางไกลด้วยความเร็วร้อยสี่ ร้อยห้าแช่แช่อยู่แล้วนะครับร้อยสาม ร้อยสี่ ร้อยห้าแช่แช่อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะไอคนที่อยากจะมาแข่งแข่งบึ้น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 บอกเออไปแข่งนอกเมืองนู่นนะครับไปเร็วนอกเมืองนู่นนะครับหรือไม่ไปก็ไปสนามแข่งเลยประมาณนั้นนะครับ ขับอย่างเงี้ยนะครับมุมอุบัติเหตุจะไม่ค่อยมีนะครับแล้วก็ที่สำคัญกลางคืนนี่ต้องต้องระมัดระวังกลางคืนเวลาสมมุติว่าคุณจะเลี้ยวจะอะไรต่างๆเนี่ยบางทีมันมีจุดอับสายตานะครับไฟเลี้ยวก็ไม่ได้เลี้ยวตามด้วยนะแต่รถยุโรปนะครับ หลายๆรุ่นก็มีกรอกไฟนะครับเลี้ยวตามนะฮะเลี้ยวตามพอเราเลี้ยวขวามันก็เลี้ยวขวานะครับเลี้ยวซ้ายมันก็เลี้ยวซ้ายมันกรอกไฟตามนะฮะ อย่างนี้อย่างนี้นะครับเนี่ย บางทีเขาก็ช้าเกินเราก็ต้องเปลี่ยนเลนดูให้ดีนะมันมีช้าช้าในถนนที่ควรจะช้าแล้วไม่ช้าควรในถนนที่ไม่ควรจะช้าอ่า อย่างถนนเส้นนี้นะครับถนนมหิดล เราต้องรู้สไตล์ถนนเส้นนี้ก่อนนะนี่เชียงใหม่ยกตัวอย่างนะครับมันจะชนอยู่กันอยู่ที่กลางสะพาน นะครับ คือเราส่งมาเลนขวาเนี่ยนะครับเลนขวาผมมีระยะนะฮะ ขับมีระยะนิดหนึ่งระยะของผมก็อยู่ประมาณสักสิบห้าเมตรนะฮะสิบห้าเมตร แล้วเดี๋ยวเวลามันส่ง สมมติสมมติตรงนี้ผมใกล้เข้าไปมากนะ รถเก๋งคันข้างหน้ามากนะ แล้วก็รถเก๋งอาจจะเจออุปสรรคนะครับเช่นลังส่งของหรืออะไรต่างๆมันตกบนท้องถนนเขาเบรกนะฮะ อย่างเช่นมุมไปตามรถ ขนของอีกอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันมี อุปสรรคตกลงมาบนท้องถนนผมยังเคยเลยนะครับรถย้ายบ้านมั้งโอ้โหไอ อะไรนะ ทีวีตกครับมัดมัดไม่ดีครับมัดไม่ดีทีวีตอนนั้นไม่ใช่เป็นจอแบนนะเป็นจอมีตูดตกบนท้องถนนนะครับ ไอ้คนแหวกก็แหวกได้คนไม่แหวกก็ซัดทีวีเข้าไปเลยนะเพราะฉะนั้นเวลาตามรถพวกนี้เราก็ต้องระมัดระวังนะฮะอีกอันนึงคือตาม พวกรถมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วมันมีหลุมเขาขับของเขาดีๆนั่นแหละแต่พอมันมีหลุมสมมติสมมติว่าเขาขับอยู่เลน เลนกลางเนี่ยนะครับแล้วมันมีหลุมพอมีหลุมเสร็จก็หักหลบดันหักหลบมาทางเราพอดีอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะฮะระมัดระวังอย่างเงี้ย รถเขาเข้าก็ต้องแตะเบรกอ่อนละนะฮะวีออสเราเข้าเราต้องแตะเบรกนิดหนึ่งถ้าเราส่งเข้าไปนะครับมันก็กลายเป็น เราไปจี้ท้ายเขาอีกนะจี้ท้ายเขาอีก แล้วขับรถก็มีระยะห่างกันอันนี้ผมออกซ้ายนะครับรถเบนซ์คันข้างหลังก็ เขาก็ขับมีระยะนะอ่าเขาก็ขับมีระยะพอขับมีระยะเนี่ยนะครับมันก็ เขาเรียกว่าอะไรมุมอุบัติเหตุมันก็อาจจะน้อยลงนะ ถ้าคุณอยากจะชิลมากชิลจัดๆเลยคุณมาเลนกลางเนี่ยคุณเลนกลางเนี่ยคุณชิลแน่นะครับอย่างเงี้ยคุณไม่ต้องไปไหนเลยนะฮะไม่ต้องคิดจะแซงซ้ายแซงขวาเลยแซงซ้ายแซงขวาเลย นะฮะ แล้วก็คุณก็ต้องมองไกลๆแล้วเนี่ยมีคนเดินบนสะพานเนี่ยสะพานนี้เขาก็ไม่ได้ให้คนเดินนะ เออไอ้อย่างนี้นี่คุณต้องประเมินนะว่าเขา เขาเป็นประเภทไหน นะครับอืม เนี่ยจุดที่มันจะชนกันนะสำหรับสะพานพวกไอ้ ถนนมหิดลเนี่ยคือลงอย่างนี้ครับลงแล้วชนเลยเนี่ยเขามีป้ายเขียนเลยครับระวังชนท้ายระวังชนท้ายแล้วถนนเส้นนี้มันชนกันบ่อยๆนะครับชนกันบ่อยมากนะฮะแล้วชนเสร็จไปไหนไม่ได้เลยครับมันเป็นทางที่ไม่มีแยกมากมายนักนะครับบางทีชนกันก็ต้องรอระบายรถแล้วชนกันทีบางทีไม่ใช่ชนกันสองคันนะครับถนนมหิดลนี่เวลาชนกันจริงๆเนี่ยมีห้ามีสี่มีห้าคันติดติดกันเลยนะครับปัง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 มันจะเป็นลักษณะแบบนี้บางทีผมเห็นนะครับมีแปดคันติดกันปัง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 นะครับผมรู้เลยสไตล์นี้คือระยะมันไม่พอแล้วนะครับระยะมันไม่พอที่จะเบรกแล้วนะฮะ ส่วนตัวผมก็ ถ้าคุณไม่อยากให้ชนนะแล้วคุณไม่อยากจะเจอเลนขวาเนี่ยเขามาบี้ท้ายคุณคุณมาอยู่เลนซ้ายอย่างนี้ นะครับคุณมาอยู่เลนซ้ายอย่างนี้ซ้ายสุดนั้นเป็นเลนส่วนใหญ่เลนจอดบ้างเลนอะไรบ้างนะครับคุณก็ เรื่อยๆมาเรียงๆเลยถ้างั้นนะครับสำหรับมือใหม่นะสำหรับมือใหม่ นะพอขึ้นสะพานนี้บางคนส่งมาเต็มๆเลยนะส่งมาที่แบบสี่ห้าคันติดนะเห็นไหมเริ่มเบรกพอกลางสะพานเสร็จเริ่มเบรกแล้วถ้ารถติดข้างหน้าปุ๊บเบรกจ้ากเลยนะ ก็จะสอยตูดกันนะครับบนสะพานนี้บอกได้เลยว่าปีนี้ไปดูเลยนะครับผมว่ามีเป็นพันคัน <laughs> เป็นพันคัน นะฮะสำหรับการชนบนถนนมหิดลสาเหตุก็ส่วนใหญ่ก็ ขับจี้ท้ายกันนั่นแหละนะ ผมเองก็ไม่อยากแน่นอนแล้วครับผมต้องไม่ไปชนท้ายใครและผมก็ไม่อยากให้ใครมาชนท้ายผมด้วย ชนท้ายผมผมบอกได้เลยว่าผมก็เรียกประกันแค่นั้นแหละแต่ว่ามันเสียเวลานะครับมันเสียเวลานะครับ เวลาเขามาชนเราก็ให้ประกันจัดการเราก็ไม่ต้องไปคุยกับเจ้าทุกข์เราไม่ต้องไปคุยสักคำเลยว่าเป็นเพราะอะไรอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นไม่ต้องอธิบายอะไรเลยก็ได้เรียกประกันอย่างเดียวนะครับคุยไปก็เปลืองน้ำลายนะบางทีเพราะว่าเวลามันชนกันแล้วเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะมีแต่ข้อแก้ต่างกันแต่ละคนแต่ละคนว่ามันเพราะอะไรเพราะอะไรเพราะอะไร ส่วนใหญ่คนที่ชนท้ายกันเขาก็จะบอกว่าคุณเบรกกระทันหันนะคุณเบรกกระทันหันประมาณเนี้ยแหละนะฮะเพราะฉะนั้นผมก็ ขับ ห่างของผม นะไปเรื่อยๆในเมืองของผมก็พอประมาณนอกเมืองผมก็ซัดอยู่แล้วนะฮะใครจะมาบอกว่าผมเป็นพวกต้วมเตี้ยมไปเจอกับผมนอกเมืองหน่อย นะฮะ อืมใครเร็วก็ออกขวาไปอ่าประมาณนั้น นะ ขับแบบนี้ไม่มีอุบัติเหตุนะครับ อุบัติเหตุอยู่อยู่กับเรายาก จะลงจะเลี้ยวค่อยๆช้าๆนะครับ โน้มตัวมาที่พวงมาลัยนิดนึงเวลาคุณจะเปลี่ยนเลนอย่างผมตรงนี้นะครับผมจะเปลี่ยนเลนเนี่ยผมก็ต้องตบไฟ นะฮะ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับช้าเข้านิดนึงอ่าอันนี้ทำเอาขวดน้ำตกอย่าจอดนะอย่าจอดนะโอ้ พกขวดน้ำไว้ในตะกร้าเอาจอดจริงๆแล้วจอดอย่างนี้อันตรายด้วยมอไซค์นะครับขวดน้ำซื้อมาตกก็เข้าใจนะแต่ไปเก็บนี่อันตรายมากกว่า อ่าอย่างเงี้ยผมก็เตรียมเลี้ยวละนะครับเตรียมเลี้ยว เลี้ยวแบบนี้ผมก็ต้องดูเลนในมันมีเลนอีกเลนหนึ่งนะผมก็ช้าเข้าไว้แตะเบรกครั้งที่หนึ่งแตะเบรกครั้งที่สองแตะเบรกครั้งที่สามนะครับชะโงกหน้าไปดูนิดหนึ่งถ้ากระจกมันไม่ไม่ยาวพอนะครับบางทีมันของผมรุ่นนี้มันมีโค้งด้วยบางรุ่นไม่มีโค้งเลยนะ ไม่มีโค้งให้ดูเลยนะครับอันนี้เป็นรถที่มันสามารถกระจกมันโค้งมันสามารถที่มองเห็นได้ไกลนิดหนึ่งนะครับ บางรุ่นนี้ต้องโน้มเยอะหน่อย เพราะกระจกมันไม่โค้งนะครับบางคนก็ไปซื้อไอ้ตัวกลมๆมาติดอีกอันหนึ่งนะฮะ รถติดไปเถอะครับนะรถจะสวยไม่สวยก็ดีปลอดภัยไว้ก่อนบางทีสุภาพสตรีขับนะครับหรือไม่ก็มือใหม่หัดขับผมว่าติดไปเลย กระจกนะครับที่จะมองส่วนที่อับสายตา ของเราได้นะฮะ เนี่ยเวลาเขาแตะเบรกนะฮะเขาแตะเบรกเห็นไหมผมก็แตะตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะฮะแตะเตือนข้างหลังนะฮะ เขาแตะผมก็แตะตั้งแต่ตรงนี้แล้วแตะอ่อนๆแตะอ่อนๆเพื่อให้ข้างหลังเนี่ยรู้สึกว่าคุณต้องเตรียมตัวนะคุณต้องเตรียมตัว แค่นี้นะครับก็ไม่เกิดอุบัติเหตุแล้วผมเคยอุบัติเหตุนี้ชนเฉียวชนสมัยอายุยี่สิบกว่าๆเนี่ยนะ ประมาณนี้แหละนะครับคึกคะนองไปตามวัย พอหลังจากอายุ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าขึ้นมานี่ ไม่มีครับชนชนไม่มีนะ มีแต่เขาอาจจะมาสะกิดเราบ้างนะครับ บางทีเขามาสะกิดเราตรงไหนบางทีผมก็เบื่อเหมือนกันนะ จอดติดไฟแดงอยู่มอไซค์มาสะกิดหูกระจกเนี่ยนะครับกระจกมองข้างเนี่ยบางทีไม่รู้จะทำยังไงเลย ผมก็เลยต้องเลือกข้างเวลาจะเบรกก็ต้องเบรกให้ดีว่าเขาต้องเลาะแน่นอนผมอาจจะต้องเอียงไปทางซ้ายหรือเปล่าถ้าเป็นใกล้ฟุตบาทผมจะเบียดให้ติดฟุตบาทไปเลยนะครับเขาจะได้ออกขวานะครับหรือจะออกซ้ายมันขึ้นอยู่กับแนวมอเตอร์ไซค์ข้างหน้าแล้วก็ ช่องข้างหน้าว่าช่องตรงไหนมันเหลือขนาดไหนนะครับถ้ามันเหลือเหลือขวามากกว่าก็ออกซ้ายให้เขาเขาจะไปขวาเยอะๆนะครับแล้วอย่าไปจอดที่กระจกไอ้รถยนต์สองกระจกมันมาชนกันมาเจอกันพอดีนะครับซ้ายก็กระจกขวาก็กระจกแล้วมอเตอร์ไซค์มันก็ มันจะปึ๊ดตรงนั้นแหละนะฮะบางทีกล้องมีแต่แม่งไม่ติดไฟไอ้แผ่นทะเบียนท้ายนะฮะไอ้พวกนี้มันมันรู้อยู่แล้วนะฮะ มันรู้อยู่แล้วมันเลาะทะเบียนท้ายออกนะครับเลาะทะเบียนท้ายออกเราก็ไป จับ แมวดมไม่ได้เลยจับมือใครดมไม่ได้เลยประมาณนั้น เอาละนะครับมุมอุบัติเหตุทุกคนก็คงพอตัว นะครับก็ขับยังไงไม่ให้เกิดอุบัติเหตุก็รักษานะครับระยะแค่นั้นแหละนะจะเปลี่ยนลงเปลี่ยนเลนอะไร แล้วก็อยู่ตรงกลางไว้นิดนึงนะครับบางคนขับค้อยไปทางซ้ายขับค้อยไปทางขวาอะไรประมาณนั้น ขับแล้วขับแล้วรถแล้วดูสุภาพอ่ะดูทรงแล้วสุภาพอ่ะนะครับไม่ใช่ดูทรงแล้วไม่สุภาพประมาณนั้น ครับ มีระยะนิดหนึ่ง กล้องมาจะดูห่างหน่อยแต่ว่าผมก็มีระยะเบรก ไอ้ขั้นบี้เมตรสองเมตรนี่ผมไม่เอาอย่างตอนนี้มาแล้วนะมามา รถในตำนานนะที่ชนบนทางด่วนนะเริ่มจี้ท้ายผมมาแล้วเริ่มจี้ท้ายผมมาผมประมาณนี้ห่างอยู่ประมาณเนี้ย นะครับ เรารู้ว่าเราเบรกหนึบแต่เราไม่รู้ว่าเขาจะหนึบไม่หนึบ อ่าข้างหน้าแตะเบรกนิดนึงผมก็แตะเบรกอ่อนๆนะ เขาแตะเราแตะอ่าเขาแตะเบรกเราแตะเบรกอ่าเพื่ออะไรเพื่อเตือนคันสุดท้ายคันสุดท้ายตอนนี้มันกำลังจะมุด นะมันสงสงสัยมันจะรำคาญผมแล้วข้างหน้าแม่งว่างอยู่ ประมาณสักเจ็ดเมตรเมื่อไหร่ผมจะจี้ท้ายคันข้างหน้าเข้าไปจี้ก็บ้าเดี๋ยวมันก็สอยตูดตูแล้วก็มายืนเกาไข่บนถนนอีก อ่ะจบคลิปครับ